สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้บ่าวทองกามาอยู่ บนสกายวอล์ก แยกเอ่อห้าแยกลาดพร้าวนะท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมมาเบิ่งถนนหนทางของเมืองไทย ตรงห้าแยกลาดพร้าวท่านผู้ชม ปัจจิมาอัปเดตรีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่ง อ่าสะพานลอยข้าม ข้ามถนนนะท่านผู้ชมถนนเบิ่งตีความใหญ่ความกว้างความหลาย อลังการจริงๆท่านผู้ชมเอ้ยผู้ว่าทั้ง บนว่าทั้งล่างพุ่นน่ะมีฮอดทางลอยฟ้า ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวทองก็สิมาอัปเดตมารีวิว สะพานลอยให้ท่านผู้ชม ชมเบิ่งนำกันนะท่านผู้ชมความสวยงามของสะพานลอยนะ โอ้ โหนี่มาเบิ่งยานนี่ก่อนท่านผู้ชม พุ่นน่ะ ถนนหนทางโอ้ท่านผู้ชม บ่เคยพ้อบ่เคยเห็น ทางที่ว่ายกระดับ ขึ้นสูง พูนท่านผู้ชมเลย โอ้ ถูกขนาดนี้เลยบ่เมืองไทยส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเส้นทันนะท่านผู้ชมเส้นทัน อ่าลาดพร้าว นี่ถนนทางอยู่ด้านล่างท่านผู้ชมเอ้ยเบิ่ง ก็จะว่าข้างล่างก็จะว่าข้างบนไปมีถนนหนทางท่านผู้ชม อ๋อ ขนาดนี้เลยติถนนเมืองไทย ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวทองก็สิ มารีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่งความสวยงามของสะพานลอย ข้ามถนนข้ามทางท่านผู้ชมนี่ ใส่กระจก อันนี้เป็นสแตนเลส ความสวยงามความอลังการป๊อดโถ นี่ ขนาดอยู่ใต้ทางนะยัง โอ้โหมุงหลังคาอย่างดีอย่างสวยอย่างงาม โครงหลังคาเป็นโครงสแตนเลส สวยงามจริงๆท่านผู้ชมเว้ยเบิ่งนี่ โอ้ที่โทปาฏิทางอีพ่ออีแม่เอ้ย เกิดมาบ่เคยพ้อบ่เคยเห็นถนนหนทางกว้างใหญ่สะอาดงามตาขนาดนี้ท่านผู้ชมเอ๋ย หรูหราอลังการมากๆนี่บ่าวทองก็มาอยู่ ตรงใต้ สะพานทางด่วนท่านผู้ชมนี่เบิ่งเอานี่ทางด่วนบ่าวทอง นี่ หันมาเบิ่งด้านนี้ต่อท่านผู้ชมด้านนี้ก็ปู๊ย ท่านผู้ชมเอ๋ย ป๊อ โอ้ พิลึกพิโลพ่ออีแม่ของถนนหนทางตัวนี้ท่านผู้ชมเอ้ย พู้นน่ะ อ๋อ เบิ่งจนหลายหูจนหลายตา สลมุนวุ่นวายเลยท่านผู้ชมเอ้ย พู้นน่ะ โอ้ ไป สะพานลอยนี่ก็งามงามท่านผู้ชมเอ้ย โอ้โห เฮ็ดแบบ หรูหราอลังการขนาดเลยท่านผู้ชมเอ้ยพู้นน่ะ นี่มาเบิ่งด้านนี้ท่านผู้ชมป๊อบ่องหัน นี่นี่บ่เขาเจ้าเอิ้นว่าห้าแยกลาดพร้าว โอ้โธ่ มันบ่แม่นห้าแยกแล้วเด้นี่ มันสิ มันคือสิหลายคัก หลายเอาแท้หลายเอาว่าพู้นน่ะ ถนนหนทางเบิ่งจนชุลมุนเลยท่านผู้ชมเอ้ย ถ้าให้บ่าวทองไปนะ งงทีบงงแดนนั่นแหละเพราะว่าทางมันหลายจักสิไปทางใดดี คันไปผิดนี่ชีวิตเปลี่ยนเลยเด้ตามที่เบิ่งนี่ท่านผู้ชมเอ้ยถนนหนทางโอ้โหสุดยอดจริงๆถนนเมืองไทย โอ้โห ไปท่านผู้ชม เอาไปชมเบิ่งสะพานลอยกันดีกว่า ความสวยงาม ความอลังการพู้นทางนี้ก็สวยงามนี่เบิ่งสะพานลอย ป๋าโครงสร้างอย่างสวยอย่างงามอย่างอลังการขนาดเลยท่านผู้ชมเอ้ย อีหยังมันสิขนาดนี้สะพานลอยก็มีหลายหม้องหม้องนี้ แล้วก็ทางเทิงก็มีอีกพู้นทางเทิงพู้นก็มีอีก อันหนึ่งท่านผู้ชม ไป นี่หม้องนี้ก็สิเป็นทางลงโอ้ความสวยงามท่านผู้ชมเลย สวยงามมากสวยงามจริงๆท่านผู้ชม มุงหลังคาแบบใสเอากระจกมุงท่านผู้ชมเป็นกระจก หลังคา มุงกระจก ใสสวยงามท่านผู้ชม นี่ส่วนทางนี้ก็สิไปอ่า สวน เบญจทัศน์บ่ท่านผู้ชมแล้วก็สวนรถไฟไปทางนี้นะแล้วก็สิไปทางปตท.นะท่านผู้ชม โครงสร้าง อลังการมากๆท่านผู้ชมสวยงาม แบบอลังการเลยแหละท่านผู้ชมเอ้ยโอ้โห อย่างมันขนาดนี้มีแต่เหล็กล้วนๆนี่ ราวกั้นก็เป็นสแตนเลส แล้วก็จะมีกระจก กระจกกั้นอย่างดีอย่างหนาท่านผู้ชม เหล็กโครงสร้างเหล็กมีแต่เหล็กเหล็กอย่างหนา อย่างหรูเลยท่านผู้ชมโอ้โห เขาเจ้าดัดจังใดวะนี่ ดัดเป็นโค้งวงมนวงกลมเลยท่านผู้ชมเหล็กเหล็กอย่างหนาอย่างแข็งนะเนี่ย ป๊าดโธ่ท่านผู้ชม สวยงามจริงๆเฮ็ดได้จังได๋นี่ มันบ่แม่น น้อยๆนะนี่ท่านผู้ชมเอ๋ยถ้าบ่รวยจริงถ้าบ่มีเงินจริงนี่เฮ็ดจั่งซี้บ่ได้นะท่านผู้ชม นี่แหละประเทศไทย ถ้าบ่รวยนี่เขาเจ้าเฮ็ดบ่ได้เด้จั่งซี้ท่านผู้ชมเอ๋ย อ๋อสวยงามมาก แต่ว่าบ่าวทองสะออนแต่หลังคาท่านผู้ชมเว้ย เป็นหลังคากระจกนี่แหม หลังคากระจก เฮ็ดได้จั่งใด ท่านผู้ชม สวยงามหรูหราอลังการขนาดเลย ป๊าดโธ่บ่เคยพ้อบ่เคยเห็นท่านผู้ชม เพราะว่ามารอบนี้บ่าวทองก็มา เป็นรอบที่สองนะท่านผู้ชมเว้ย ว่า ได้เป็นปีแล้วบ่าวทองบ่ได้มานะท่านผู้ชม มาก็ยังสวยยังงามเหมือนเดิม เบิ่งที่รถไฟท่านผู้ชม หลอดไฟเต็มไซไลเลยแล้วก็มีกล้องวงจรปิด แต่ละจุดนะท่านผู้ชม ป๊าดโธ่ สุดยอดจริงๆ อลังการมากๆ ปุ่นถนนหนทางท่านผู้ชมเอ้ยนี่ สะพานลอยมองนี่ก็มีนะท่านผู้ชมมองนี่ก็มี คือเฮ็ดหลายแท้กะดอก ท่านผู้ชมเอ้ยสะพานลอย ว้าพิลึกขนาด ท่านผู้ชมเอ้ย สุดยอดอีหลี โอ้โห บ่เคยพ้อบ่เคยเห็น ถ้าบ่มาเมืองไทยก็สิบ่ได้เห็นความเจริญ ความอลังการ ดีใจหลายที่ได้ มาเที่ยวมาเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ท่านผู้ชมเอ้ย โอ้สะพานลอยนี่ก็ยาวๆท่านผู้ชมเอ้ย สิมานี่ แต่ว่าโครงหลังคาตัวนี้ท่านผู้ชมมีแต่แผงโซลาร์เซลล์ แผงโซลาร์เซลล์ทั้งนั้นท่านผู้ชมเบิ่งเอานี่ ก็จะติดแผงโซลาร์เซลล์ ป๊าด บริษัทปตท.ท่านผู้ชม ไปบ่าวทองสิลองลงนี่เบิ่งท่านผู้ชม นี่บริษัทปตทใหญ่หรูหราอลังการขนาดท่านผู้ชมเลยใหญ่มากหรูหราขนาดเบิ่งตึกโอ้ยมีแต่กระจกฝั่งนั้นท่านผู้ชมสีสีเขียวไปท่านผู้ชมเลยอ๋อบ่าวทองบ่เคยลงจักเทื่อสิลองลงเบิ่งท่านผู้ชมเลยเบิ่งตินี่หลังคามีแต่กระจกอ๋อนี่ขนาดถนนคนเดินนะท่านผู้ชมเขาเจ้าก็ยังเฮ็ดหลังคาแบบบ่ให้เปียกฝนเบิ่งตินี่ด้านบนก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ป๊าดโถสวยงามจริงๆสวยงามมากท่านผู้ชมพู้นนะเฮ็ดหลังคายาวไปฮอดพุ่นนะท่านผู้ชมโอ้โหพู้นนะบ่าวทองก็มาฮอดนี่นะท่านผู้ชมเอ้ยสำหรับคลิปนี้นะบ่าวทองก็สิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แหละมากะฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามสิ่งที่สำคัญนะท่านผู้ชมบ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังแรงใจเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สิลาเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ